Not surprisingly that around a third of these kids have gadgets worth up to £2,000 in their rooms. นะคุณครูก็อ่านได้แค่นี้ลูกนะไม่ได้ไวเหมือนฝรั่ง แล้วก็สำเนียงก็ไม่คล้ายฝรั่ง หรือพูดให้ตลกก็คือฝรั่งขี้นกนะครับครู <laughs> เพราะครูไม่ได้เรียนเมืองนอกนะลูกนะกระดิกลิ้นได้แค่นี้แหละ และแก่แล้วด้วยนะ กระดิกลิ้นไม่ชำนาญแล้ว ลิ้นแข็งแล้ว นะใส่มุก มาเรียนกันต่อหน้า 65 แล้วนะครับสำหรับหนังสือ Smile 5 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.5 ทั่วประเทศนะครับนะ ในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ คำสั่งข้อที่ 3 ครับเขาบอกให้ listen and match นะครับ ให้ฟังแล้วก็จับคู่นะครับ ดังนั้นคุณครูก็มาแปลให้เช่นเดิมนะครับ ผมได้จับคู่ให้เลยโดยที่ไม่ต้องฟังคลิปเสียงนะครับ นั่นก็คือ don't throw away rubbish นะครับ แปลว่าอย่าทิ้งขยะเพ่นพ่านนะครับ ก็จะคู่กับข้อ 4 ครับ เพราะว่า it makes your school dirty นะครับ เพราะมันจะทำให้โรงเรียนของคุณนั้นสกปรกนะครับนะ It makes your school dirty นะครับ เป็นการบอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วๆไปนะครับ present simple tense ประธาน he she it กริยาเติม s นะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์ เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์นะครับ ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค และโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับผม พอมาข้อที่ 2 ครับ recycle paper นะครับ แปลว่านำกระดาษไปผ่านกระบวนการ recycle นะครับ ก็จะตรงกับข้อ A นะครับ เพราะว่า you can save the forest คุณสามารถช่วย ปกป้องนะครับนะ save ในที่นี้ ปกป้องป่าเอาไว้ได้นะครับ เพราะกระดาษนั้นจะทำมาจากเนื้อไม้ที่อยู่ในป่านะครับ เมื่อคุณช่วยกันรีไซเคิลกระดาษนะครับ ก็ไม่ต้องไปโค่นไม้ทำลายป่ามาผลิตกระดาษนะครับ เป็นการช่วยปกป้องป่าไปด้วยในตัวนะครับ ข้อที่3ครับ save plastic bags นะครับผม ช่วยกันอนุรักษ์นะครับนะ คำว่า save เนี่ยนะครับ แปลว่าปกป้อง แปลว่าประหยัด แปลว่าอนุรักษ์นะครับ ในที่นี้ให้แปลว่าช่วยกันอนุรักษ์ถุงพลาสติก นั่นก็คือตอบข้อ F นะครับ เพราะการที่ อนุรักษ์ถุงพลาสติกเอาไว้นะครับ คุณสามารถที่จะนำมันมาใช้ซ้ำได้อีกนะครับนะจะได้ทิ้งนะครับ เช่นนำมาใช้เป็นถุงขยะเป็นต้นนะครับ You can reuse them แปลว่าคุณสามารถนำมันมาใช้ซ้ำนะครับ มาข้อที่ 4 ครับ Don't throw away can อย่าขว้างกระป๋องนะครับนะทิ้งนะครับ ก็จะไปคู่กับข้อ B นะครับ เพราะว่า you can recycle them นะครับ คุณสามารถที่จะนำกระป๋องเหล่านั้นมาผ่านกระบวนการ recycle ได้นะครับ เช่นอาจจะนำเอากระป๋องเบียร์ไป หลอมใหม่กลายมาเป็นตะกั่วเพื่อไปผลิตเป็นกะละมังอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่ 5 ครับผม turn off lights นะครับ ให้ปิดไฟนะครับนะดวงที่เราไม่ใช้นะครับนะ ก็จะมาคู่กับข้อ D นะครับ เพราะว่า you can save electricity เพราะคุณสามารถที่จะประหยัดนะครับกระแสไฟฟ้าได้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะครับ plant trees แปลว่าให้ปลูกต้นไม้นะครับ เพราะปลูกต้นไม้นั้นข้อ E นะครับ they ในที่นี้ก็คือต้นไม้นะครับ make the air clean ต้นไม้ช่วยให้อากาศนั้นสะอาดนะครับนะ ซึ่งตรงนี้นักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์มาเป็นที่เข้าใจดีนะครับนะ ว่าต้นไม้ช่วยให้อากาศสะอาดได้อย่างไร จบนะครับ คุณครูก็มาแปลให้แล้วก็จับคู่ให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ ไปต่อข้อที่ 4 ต่อครับเขาบอกว่า listen นะครับ ให้ฟัง and และให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นคลิปเสียงไม่ได้ฟังนะครับ คุณครูก็นำคลิปเสียงมาเขียนให้เลยนะครับ ดังนั้นเรามาฟังคลิปเสียงกันเรามาแปลคลิปเสียงกันก่อนนะครับ แล้วนำไปตอบคำถามนะครับนะ ในคลิปเสียงก็พูดกันอย่างนี้นะครับ ระหว่าง A กับ B A บอกว่า hello children นะครับ สวัสดีเด็กๆ I am going to talk about recycling เจอประโยคนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ดังนั้นคุณครูจะอธิบายเลยนะครับนะนักเรียนชั้นป .5 ก็จริงคุณครูบอกแล้วว่า ถ้าเจอกฎไวยากรณ์เมื่อไหร่นะครับ คุณครูจะสอนทันที นั่นก็คือประโยคนี้นะครับ ประธานบวก verb to be นะครับ คือคำว่า am บวกด้วยคำกริยาเติม ing ปกติแล้วเขาจะเรียกว่า present continuous tense นะครับ เวลาแปลแปลว่ากำลังกระทำแต่ present continuous tense นะครับ สามารถใช้สำหรับเหตุการณ์ในอนาคตที่ได้คาดการเอาไว้แล้วนะครับ ให้แปลว่าจะ ดังนั้น go ตัวนี้นะครับนะไม่ต้องแปลว่ากำลังไปนะครับ am going to นะครับ ให้แปลว่าจะนะครับเอาเป็นว่าคุณครูสอนสั้น ๆ อย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวลูกๆเจอประโยคอย่างนี้ต่อไปคุณครูก็จะอธิบายให้ฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ จะได้เข้าใจ I'm going to talk แปลว่าฉันจะไปพูดนะครับนะ I ฉันนะครับ am going to แปลว่าจะ to แปลเพื่อที่จะไป talk ไปพูดนะครับ about เกี่ยวกับ recycling การ recycle If we recycle things ถ้าหากว่านะครับ if แปลว่าถ้าหากว่าพวกเรา recycle สิ่งต่างๆนะครับ thing เติม s นะครับ สิ่งต่างๆ we can help our planet พวกเรา can สามารถ help ช่วยเหลือนะครับ หรืออนุรักษ์นะครับ ช่วยอนุรักษ์ our ของพวกเรา planet ก็คือโลกนะครับ Do you know that each person threw away 400 kilograms of rubbish every year? เป็นประโยคคำถามนะครับ ว่าคุณทราบหรือไม่นะครับ you คุณ know ทราบ หรือไม่นะครับ that ว่า each แปลว่าแต่ละ person บุคคล ก็คือแต่ละคนนะครับได้ throw นะครับได้ขว้างทิ้ง throw away นะครับนะเป็น phrasal verb เป็นกริยาวลี ได้ขว้างทิ้ง ขว้างทิ้งอะไรครับขว้างทิ้ง 400 กิโลกรัมของขยะ ก็คือขว้างทิ้งขยะ 400 กิโลกรัมนั่นเองทุกปีในแต่ละคนนะครับ เน้นว่าแต่ละคนนะ คนละ 400 กิโลกรัมนะครับ โดยเฉลี่ย ดังนั้นคำสนทนาประโยคนี้นำไปตอบแบบสอบถามข้างบนได้เลยนะครับ นั่นก็คือใส่เลข 400 ลงไปนะครับนะกิโลกรัม of rubbish นะครับ หัวข้อเรื่องมันคือว่า each person นะครับในแต่ละคนนะครับ each แปลว่าแต่ละแต่ละคนนั้นขว้างทิ้งสิ่งเหล่านี้ให้เติมลงไปก็คือขว้างทิ้งขยะโดยรวมนะครับ ขยะทุกชนิดรวมกัน 400 400 กิโลกรัมต่อคนต่อปี มาดูบทสนทนาต่อไปนะครับ B ก็เลยบอกว่า 400 kilogram of rubbish, that's a lot. โอ้ แต่ละคนนั้น 400 กิโลกรัมเลยหรือมันมากเหลือเกินนะ ประมาณนั้น A ก็เลยพูดต่อว่า yes ใช่ถูกต้องแล้วเพื่อน And each person threw away 120 kilograms of paper every day, every year ตัวนี้ครับ และก็ยังบอกต่อว่าในแต่ละคนนั้นนะครับขว้างทิ้งนะครับผม เศษกระดาษนะครับหนาเฉลี่ยคนละ 120 กิโลกรัมต่อปี ดังนั้นประโยคสนทนานี้ก็นำไปตอบคำถามด้านบนอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ 120 kilograms of paper นะครับขว้างทิ้งกระดาษ 120 กิโลกรัมต่อคนต่อปี B ก็เลยพูดว่า What can we do with our paper? We แปลว่าพวกเรา can แปลว่าสามารถ do แปลว่ากระทำ with แปลว่ากับ our แปลว่าของพวกเรา paper แปลว่ากระดาษ what แปลว่าอะไร แปลว่าพวกเราสามารถทำอะไรกับกระดาษของพวกเราได้หรือไม่ แทนที่จะนำไปทิ้งถึง 120 กิโลกรัมต่อคนต่อปีนะครับ A ก็เลยบอกว่า we can recycle it เราสามารถนำกระดาษมาผ่านกระบวนการ recycle ได้ We can recycle cans เราสามารถนำกระป๋องมาผ่านกระบวนการ recycle นำ glass bottle นำขวดแก้ว นำถุงพลาสติกมาผ่านกระบวนการ recycle too แปลว่าด้วยเหมือนกัน ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ถามคำถามขึ้นมาอีกว่า Do you know each person threw away 95 cans, 45 glass bottles and 4 and 45 kilograms of plastic every year?
แปลว่าแล้วเธอทราบหรือเปล่าว่านะครับนะในแต่ละคนแต่ละปีนั้นนะครับ ทิ้งกระป๋องถึง 95 กระป๋องเฉลี่ยต่อคนต่อปี ทิ้งขวดแก้วนะครับ 45 ขวดต่อคนต่อปี แล้วทิ้งถุงพลาสติกนะครับผม อันนี้ไม่นับเป็นถุงนะครับ แต่นับเป็นกิโลนะครับ 45 กิโลกรัมนะครับ ต่อคนต่อปี เธอทราบหรือไม่ ดังนั้นตรงนี้ก็นำไปตอบคำถามข้างบนได้อีกนะครับ นั่นก็คือ ทิ้งกระป๋อง 95 กระป๋องนะครับ ทิ้งขวดแก้วนะครับ glass bottle 45 ขวดนะครับ แล้วทิ้งถุงพลาสติกนะครับ ตรงนี้ 45 ถ้าให้ดีต้องใส่คำว่ากิโลกรัมเข้าไปด้วยนะครับนะ ตรงนี้ให้ใส่ว่า 45 กิโลกรัมนะครับ ไม่ใช่ 45 ถุงนะครับนะ 45 กิโลกรัมนะครับนะ กิโลกรัมนะครับคุณครูใส่คำว่ากิโลกรัมลงไปด้วยนะครับนะ กิโลตัวเล็กนะครับนะ45 กิโลกรัมนะครับof plastic นะครับ โอเคนะครับผม ดังนั้นมาดูบทสนทนาต่อครับ ถึงแม้คำตอบจะหมดแล้วก็ตามนะครับ แต่มาแปลบทสนทนาให้จบกันเลยครับผม B ก็เลยพูดว่า oh no โอ้ไม่ละ I am going to recycle all my paper cans button and plastic ฉันจะไปนะครับนะ ตรงนี้คุณครูเน้นแล้วนะครับ เมื่อกี้ว่า be บวก going to นะครับ ให้แปลว่าจะคำว่า be ในที่นี้คือ verb to be นะครับนะ verb to be จะเป็น am เป็น was เป็น were เป็น is เป็น are ก็ได้นะครับคำว่า verb to be เนี่ย แล้วบวกด้วย going to ให้แปลว่าจะ ดังนั้นฉันจะไป recycle นะครับนะกระดาษ all แปลว่าทั้งหมดนะครับ กระดาษทั้งหมดของฉันกระป๋องทั้งหมดนะครับ ขวดแก้ว แล้วก็ถุงพลาสติกทั้งหมดเนี่ย ไปรีไซเคิลดีกว่าทิ้งซะ A ก็เลยตอบว่า that's very good นั่นเป็นการกระทำที่ดีมากๆนะครับผม และแล้วก็จบหน้า 65
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.